เป็นช้อยที่ไม่ดีเลยค่ะ ไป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  ฮะมันไม่มีทางเลือกเขาจะให้ทำอะไรฉันเล่นได้ไหมเนี่ย โหหวาดกลัวเหรอไม่อยากให้ยินเสียง อะไรอะ เฮ้ยเกือบไปไม่ทัน เกือบนี่กระจังไปไม่ทันค่ะ
พอแล้วพอละ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่
พ่อจะหน่อยหายเด้อ
อืม เรื่องนี้เขาหลอน หลอนจริง หลอนมันมากด้วย หลอนจริง เหงื่อแตก
เอามา
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ที่หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะจุ๊บว่า โคตรเหนื่อยมากเลยตอนเล่นเกมโอ้โหเหงื่อแตก บ๊ายบาย